สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้สิพามาเก็บ ผักหวานป่านะครับเนาะ มื้อนี้สิพามาเข้าป่าครับ หาเก็บผักหวาน เพราะว่า เขาบอกว่าผักหวานออกเห็ดออกนะครับก็เลย เข้าป่าหาเก็บ เห็ดเนาะไปพี่น้อง ไปนำกันครับไปรับส้มพร้อมๆกันครับ หาเก็บผักหวานเก็บเห็ดเก็บอีหลอกดอกกระเจียวไปนำกันครับไป รับส้มไปนำกันเลยครับ นี่พี่น้องนี่ นี่ครับจะพามาเอาผักหวานครับนี่ครับต้นผักหวานครับนี่ นี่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 พี่น้องนี่นี่นี่ยอดผักหวานครับ อ่า เดี๋ยวพันนี่ครับนี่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 ครับยอดผักหวาน งามๆเลยครับ เป็นผักหวานป่าพี่น้อง นี่ครับ นี่ สุดยอดเลยครับ นี่ครับ เก็บไปแกง ใส่อีลอกดอกกระเจียว สุด แซ่บอยู่ในของปลานี่แหละครับพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่ ครับ โอ้นี่ ยอดงามๆเลยครับนี่ นี่ครับ เดี๋ยวเก็บยอดนี้ก่อนเนาะ นี่พี่น้องเอ้ยผู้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  นี่แต่ผักหวานครับ อันนี้บ่ได้ปลูกครับขึ้นตามธรรมชาติครับนี่ครับ นี่เลยนี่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 ครับงามๆนี่ โอ้ยคักขนาดครับแกงใส่เห็ดบด สุดแซ่บอยู่นี่เลยครับนี่ นี่ครับ เดี๋ยวจะเก็บต้นนี้แล้วเดี๋ยวพาเลาะไป ต้นอื่นนะครับเนาะ นี่ครับนี่ยอดนี่ โอ้ยยังงามเลยครับยอดนี่ นี่นี่พี่น้องนี่ สุดยอดเลยสุดยอดเลย อ่าต้นนี้นี่ครับ ยังคักเลย นะงามขนาด ผักหวานป่า ไปไป ไปต้นไม้ครับ เข้าไปป่าไม้ อ๋อมาต้นนี้ สงสัยเพิ่นมาเก็บก่อนแล้วครับนี่ครับ เห็นแต่ห้อยครับ บ่มีบ่มีต้นนี้ ไปไปไปอีกต้นไม้ นี่ครับเข้าไปในนี่ละในป่านี่ละ นี่ครับ หาเก็บน้ำป่าน้ำดงไปนี่ละ น้องเอ้ย โอ้นี่ เก็บตามหัวไฮไปหน้า โอ้นี่ครับนี่ ต้นนี้ก็เขาเอาแล้ว นะครับ โอ้ยมาบ่ทันเขาเลยต้นนี้ นี่ครับนี่นี่นี่โอ้ยอดกำลัง คักเลยครับนี่ แม่นหมดแล้วครับนี่ปลาผักหวานเลยครับนี่ นี่ครับ นี่ พอได้อยู่พี่น้องพอได้อยู่ นี่ครับอีกต้นหนึ่ง มีหอนแมงมันพี่น้องเห็นบ่แมงมัน ไปพี่น้องไป นี่ครับ โอ้ยมาบ่ทันเขาเลยฟังทางนี่ เขาเอาหมดก่อนแล้วนี่ นี่นี่พี่น้องเอ้ยพี่ นี่ครับ ต้นนี้ก็ เขาเอาไปแล้วนี่ นี่ นี่ครับ นี่ครับนี่แม่นหมดแล้วครับนี่ต้นผักหวานครับ นี่ โอ้ยเห็นเด้ ห้อยเด็ด นี่ครับ เดี๋ยวจะมาสรุปผลงานครับว่าได้หน่อยได้หลายปานใด ได้พออยู่พอแกงนี่นะครับ นี่ครับ ผักหวานงามๆ เก็บเลาะป่าเลาะดงนี่แหละครับ สุดยอดเลย อาสุดท้ายนี่ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมนำด้วยนะครับด้า ทางช่องปีเตอร์หรีด channal ครับ สุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ